วันนี้ผมจะมาสอนลง mod เกมอุลตร้าแมน Fighting Evolution บน PP SSPP นะครับ พวกสีนี้ก็จะเป็น แมน ล่ามืดแมน สายมืด มันเป็นด้านมืดของอุลตร้าแมนนะครับนี่ครับ อันนี้ก็อุลตร้าแมน อันนี้ก็ทาโร่ ทิก้า อากู คอสมอส เซเว่น ไกอา อะไรวะ อ้าว เขาเรียก ผมจำไม่ได้ ครับ อันนี้ก็เป็นอุลตร้าแมนตัวใหม่นะ ครับ เดี๋ยวผมเล่นดูสักนิดหนึ่งนะครับ ผมจะขอเล่น ทาโร่กันเพราะว่าผมชอบอุลตร้าแมนทาโร่ มันให้เลือกทำไมวะ สู้กับ ทิก้าเลยนะครับ ด่าน นี่กัน นี่นะครับ ผมจะไม่ขอเปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มาแล้วครับเมื่อกี้ นี่แป๊บหนึ่ง นะครับ มันจะตุกกระตุกนิดหนึ่งนะครับ ต้องรอไปด้วย นี่ เอ้ยเจ๊ ไม่หลบกันเลยเอ้า แล้วศูนย์แล้ว อ๋อผมจำได้อุลตร้าแมนโย อุลตร้าแมนเลโออุลตร้าแมนเลโอ เราจะใช้ท่าไม่ ตายเลยนะ เฮ้ยหมดนะวะ มาลำแสงสโตเรียมนะครับ ฟู ฟ้า สีสวยมากเลยครับ จะตายแล้วจะตายแล้ว เอาให้ตายแล้วครับ เล่นทางเก่าไว้เลย นี่เกือบตาย นะครับ ตุ๊บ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  มาใช้ท่าตาไดนาไมต์นะครับ เราใช้อุลตร้าไดนาไมต์ในการปิดฉากครั้งนี้ เป็นไปด้วยดีเอาอ้าว เรียบร้อย ชนะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีลงมาเลยนะครับ ออกมา เนี่ยครับ แอปที่เราต้องมีก็คือ Google UC Browser เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้เปิดไป เนี่ยเมื่อคุณกดเปิดมาแล้วคุณก็จะเห็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดตรงนี้นะกดตรงนี้ เห็นไหม กดเข้าไปปุ๊บหนึ่งครั้ง แล้วก็จะท้า ต้องการไหมคุณกดดาวน์โหลดเลยนะครับ แต่ผมโหลดมาแล้ว ผมจะกดยกเลิกปุ๊บเมื่อคุณโหลดเสร็จ ให้เข้าที่แอปแตกไฟล์นะครับ นี่นะครับ แสดง กดเปิดแล้ว ถ้าผมพูดเบาเกินก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ ให้คุณเลื่อนมานะครับ ไหนล่ะ หาว่า UC กดเปิดไป เดี๋ยว ต้อง กดเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมตัดมาใหม่ เดี๋ยวครับมาแล้วเมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับ ผม หลงไปลบ อัน นี้นะครับ ผมหลงลบออกเลยได้ไปโหลดใหม่ครับ ต่อมาเมื่อคุณโหลดเสร็จแล้ว คุณกด แตกไฟล์ครับ กด จิ้มหนึ่งครั้ง แล้วกดที่สองครับ แล้วก็รอเครื่องตัดไฟล์นะครับ คลิปนี้อาจจะนานไปหน่อยครับเพราะว่าผมเล่นเกมเลยนะครับ เมื่อตัดไฟล์เสร็จคงจะได้นี่นะครับ นี่ ULJS 00069ครับ ให้เรากด คัดลอก ให้เรากด copy แล้วกดตัดก็ได้ครับกดตัด ก็มาที่ PSP นะครับ PSP เนี่ย PSP กดเข้าไป แล้วก็มาที่คำว่า texture ครับ แล้วกดวางนะครับ แต่ผมจะไม่วางครับ ครับ เท่านี้ก็ได้มาแล้ว mod อุลตร้าแมนนะครับ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว